รอดูอีกสองปี ปีครึ่ง แล้วดูซิว่าพันหกพันเจ็ดจะได้เห็นไหมมาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าโอ้ยลุงนี้เชื่อพี่วีดีกว่าว่าตลาดหุ้นไทยจะกลับไปพันหกพันเจ็ดในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยฟังเรื่องดีๆของประเทศไทยไปเราจะได้ไม่หมดกำลังใจที่ให้ไม่เพราะอะไรเพราะว่าหลายคนผมเชื่อได้เลยพันสองลงมาก็ต้องกลัวแน่นอน
ค่ะ
แล้วจะกลัวฟีกแตกกว่านี้เยอะ
อืม กรีดกว่านี้เยอะ
แต่ผมบอกได้เลยว่าพันสองหรือว่าถ้าลงไปต่ำกว่านั้น ยิ่งกลัวเท่าไหร่เหมือนโควิด ยิ่งกลัว ยิ่งต้องทำสติตั้งสติมีเหตุและมีผลมีความรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะได้กล้าซื้อหุ้นในยามที่ทุกอย่างมันแย่ แต่อย่าไปซื้อตอนที่ทุกอย่างมันดี อย่างเช่นอเมริกาทำ new high ประเทศไหนที่ทำ new high อย่าไปซื้อ มันต่อคำถามจอยนะว่าต่างประเทศหรือในประเทศดี ผมมองว่ากลายเป็นว่าหุ้นในประเทศอะดี ทั้งที่จริงๆปีที่แล้วถ้าจอยตามงานพี่ปีที่แล้วหรือต้นปีพี่จะบอกประเทศไทยไม่น่าซื้อซื้อต่างประเทศดีกว่า ซื้อ NASDAQ เถอะพี่เป็นคนบอกเองลงมาตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่าตอนนี้สวนกันแล้ว <laughs> กลับกัน
NASDAQ ปีที่แล้วลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์บอกซื้อ NASDAQ เถอะพี่แล้ววันนี้ NASDAQ ลงมาขึ้นขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาจะทำ
ซื้อทำไม
new high เลิกเถอะพี่ขายซื้อหุ้นไทยแล้วรอดูปีหน้าถ้าลงอีกซื้ออีก
รถเหน่งบอกรอสหรัฐคว่ำรอหุ้นสหรัฐ
ถ้ามันไม่คว่ำหุ้นไทยก็ขึ้นอยู่ดี ไม่คว่ำก็ถือว่าได้ตรงนี้ไม้เดียว ถ้าคว่ำเราได้ไม้สองไม้สามแล้วรอดูอีกสองปี
อ่ะ
ปีครึ่ง แล้วดูซิว่าพันหกพันเจ็ดจะได้เห็นไหมแล้วมาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าโอ้ยลุงนี้เชื่อพี่วีดีกว่าว่าตลาดหุ้นไทยจะกลับไปพันหกพันเจ็ดในอีกสองปีข้างหน้าจ้ะ
เพราะฉะนั้นอย่ากรีดพันสองก็มองเป็นโอกาส
แต่ตลาดหุ้นในระยะยาวสุดท้ายมันก็ขึ้นได้ตาม จี ดี พี เศรษฐกิจไทยก็ยังโตไปเรื่อยๆ ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แบบโหไม่ได้กระต่ายแต่มันก็เป็นเต่าที่แบบนิ่งๆไปเรื่อยแต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกอย่างกระจายความเสี่ยงไว้ดีที่สุด หุ้นก็กระจายความเสี่ยงในหลายๆอุตสาหกรรมแต่ไม่ต้องแบบร้อยอุตสาหกรรมนะครับแล้วหุ้นร้อยตัวไม่ต้องนะครับสิบตัวก็พอแล้ว สี่ห้า อุตสาหกรรม สิบ ตัวก็เหลือเฟือกระจายความเสี่ยงเป็นหุ้นต่างประเทศบ้างกระจายความเสี่ยงเป็นการลงทุนในตราสารหนี้บ้างทองคำบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยกระจายความเสี่ยงหลายๆอย่างอย่างปีนี้ผมว่าผมได้กำไรอะไรผมได้กำไรทองคำผมได้กำไรเรื่องของบอนด์ตราสารหนี้ที่ราคาดอกเบี้ยเริ่มลงปีหน้าผมจะเริ่มกระจายซื้อหุ้นมากขึ้นผมจะเริ่มขายบอนด์ขาย
อืม
NASDAQ ปีหน้าผมก็จะกระจายความเสี่ยงหมุนไปเรื่อยๆแต่ต้องมีความรู้นะแต่แน่นอนครับการกระจายความเสี่ยงช่วยทำให้เราสามารถที่จะบริหารเงินได้ดีในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทน
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีมันก็เพียงพอแล้วบางปีอาจจะติดลบบ้างแต่ก็ลบไม่เยอะถ้าเรากระจายความเสี่ยงดีๆหุ้นที่ขึ้นไปแล้วทำจุด new high ก็อย่าไปไล่ซื้อมันหุ้นที่ทำ new low ก็ดูถ้าประเทศนั้นมันยังมีอนาคตยังดีอยู่ก็ซื้อมัน